สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ตอนแรกคิดว่าจะทำอัดทีละสามไอ้ทีละสองนะไม่ไหวแหม มันเห็นรอยย่อแล้วมันต้องทำมันมีใจขึ้นมานะก็ อ่ะ อัดพร้อมกัน3คลิปนะก็ วันนี้จะเป็น G-CD 09 นะครับใช่ไหม09เออใช่09นะครับกับ สีเหลืองสีเหลืองอีกแล้ว รอยัล พาลาดิน นั่นเองนะครับก็ ชุดนี้คุณพ่อต้องคุณคิดอันคิดที่ส่งกล่องนี้คุณพ่อ Review ก่อนเหมือนเดิมนั่นเองนะฮะก็การ์ดนั้นยังไม่ออกเนาะแต่ว่าคุณพ่อให้บาร์โค้ดไปสั่งของกันไว้ก่อนนะครับก็เอาบาร์โค้ดนี้ไปให้พนักงานเซเว่นลองยิงดูนะครับถ้าสั่งได้มีให้สั่งแล้วก็สั่งให้เขาสั่งให้นะครับก็จ่ายตังค์ล่วงหน้าอะไรไปก่อนไม่น่ามีปัญหานะก็จะออกใบส่งใบเสร็จอะไรมาให้เราอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ แต่ว่ามันใช้โค้ดด้วยกันหมดเลยนะ6กล่องเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องสุ่มดูนะว่าจะได้อะไรขึ้นมานั่นเองนะฮะก็ กล่องนี้69 บาท รอยัล พาลาดิน นะสายแน่นอนเนาะว่าเป็น Majesty Lord Buster นะครับ เด็กภาคีอัศวินแห่งแสงทมิฬ60 ใบใน1ชุดนะครับชุดเนี้ย นิดนึงคือ ปกติพ่อมันจะบอกว่า1กล่องอ่ะมันก็ให้ของมาค่อนข้างครบก็คือให้60 ใบมี G Zone มี G Guard อะไรพวกนี้ครบอยู่แล้วทิกเกอร์ครบ แต่นะฮะแต่ว่าไอชุดเนี้ยมันมี stride 1ตัวที่พ่อแนะนำว่าอยากให้มีประมาณ3ใบมันจะเล่นได้ flow แบบลื่นมากนั่นเองนะก็ถ้าทำได้ก็คิดว่าเก็บสัก3กล่องหรือ4กล่องไปเลยก็ได้นะกับชุดนี้นั่นเองนะครับโอเค ชุดนี้ไม่มีฟอยล์นะจะเป็นการ์ด normal ทั้งหมดเลยเนาะแล้วก็G Zone จะให้มาแบบละ1ใบแล้วก็ normal ของใน main deck จะให้มาแบบละ2ใบนั่นเองนะครับก็ มาเริ่มกันเลยนะฮะ ใบแรกราชาอัศวินศักดิ์สิทธิ์อันเฟดโฮลี่เซเวอร์นะครับ Active Vanguard once per turn G Break 2 counter blast 1หงายตัวมันเอง แล้วก็ทิ้งมือ1ใบถ้า heart ติดอันเฟดหรือบัสเตอร์เลือก rear guard 1ตัวที่ติดคำว่าบัสเตอร์เบลด มันบอกว่าที่มีคำว่า Blaster Blade จะเป็น Blaster Blade Spirit Blaster Blade Seeker Blaster Blade Exceed Blaster Blade เฉยๆก็ได้หมดนั่นเองนะครับ อยู่ในนั้นจะบวกพลัง 3,000 และได้รับความสามารถ ในการต่อสู้ที่อยู่นี้โจมตีครั้งแรกใน turn นี้หมายถึงว่าคุณจะเอา Blaster Dark หรือเอา rear ตีก่อนเอา van ตีก่อนก็ตามแต่ถ้า Blaster Blade ที่เราจิ้มให้เมื่อกี้ตีครั้งแรกใน turn ปุ๊บมันจะเช็ค twin drive นั่นเองนะครับต่อให้คุณจิ้ม Blaster Blade เกรด2มันก็จะ twin drive อยู่ดีนั่นเองแถมบวก 3,000 ทำให้ ตอนนี้มันยืนยังไงก็ยืนเป็นบัตเตอร์น้อยๆก็ต้องยืนเป็น Blaster Blade V ใช่ไหมมันก็จะยืน 10,000 ก็จะเป็น 13,000 ยังไงมันก็ตีเข้า van อยู่ดีนั่นเองนะฮะ ให้มา1ใบให้ดีก็ใส่คู่หนึ่งเนาะ อีกหนึ่งตัวที่ของดีได้ใช้นะครับกับ กันสล็อตพีเซเวอร์นะครับจริงๆ ตอนนี้กันสล็อตน่าจะเอามาหงายเพราะว่าถ้ามันหงายในช่อง G Continue ในช่อง G Zone ใน turn เรา ถ้าการ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่ rear guard ที่ติดคำว่า Blaster Blade ในชื่อจะได้รับ skill ต้านทานใน turn เรานะ นอก turn ก็จะเป็น Blaster Blade ธรรมดาอยู่ไม่ติด skill ต้านทานนะครับ แล้วก็ auto Vanguard เมื่อมันโจมตีถ้า heart ติดอันเฟดหรือ Blaster หงาย1 dam จนจบการต่อสู้บวก1 drive ถ้าใน G Zone มีการหงายอยู่บวก1คินั่นเอง ก็ตี4 drive ตึงๆ ง่ายๆ ให้ Sense of Twin Sword มา 1 ใบเนาะ เมื่อการ์ดนี้โจมตีในขณะถูก boost blast 1หงาย G 1ใบค้นหาการ์ดเกรด2จากกอง ไม่เกิน 2 ใบ call ลงช่อง rear สับกองอีก skill หนึ่ง auto Vanguard เมื่อ rear guard โดดจากกอง ด้วยการ call หรือความสามารถไม่ใช่ เมื่อ rear guard โดดจากกอง พลังจะบวกการ์ดที่โดดลงมาจะบวกพลัง 5,000 ต่อ G หงาย1ใบนั่นเองนะครับ แล้วก็ใบที่ทำให้ต้องซื้อหลายกล่องก็คือเจ้าหมอนี่นั่นเองนะครับ กับอัศวินมังกรศักดิ์สิทธิ์เทวะคริสตัลคัสเลอร์ดากอนนั่นเอง active Vanguard once per turn หงาย G 1ใบ อยู่ในนี้ได้ความสามารถของ heart ทั้งหมด 1 ใบมาให้ตัวมันถ้ากับว่ามันทับตัวไหนแค่ skill ของมันก็คือหงาย G 1ปุ๊บ มันจะได้ skill ของตัวนั้นมาทันทีนั่นเองทำให้มาเจสก็ได้ skill เมื่อมันตีสูบ rear 2เข้า soul ได้2 force แล้วก็บวก1 drive ทันทีนั่นเองนะฮะ อีก skill นึง Continue Vanguard G Break 3เมื่อ unit นี้จมเมื่อเรามี unit เกรด2หรือสูงกว่า 3 ใบหรือมากกว่า ในขณะที่การ์ดในขณะถ้าในสนามเรามีเกรด2หรือสูงกว่า 3 ใบขึ้นไป คู่แข่งจะการ์ดขอการ์ดพร้อมกัน 3 ใบทุกเลน แต่ G Break 3ก็ต้องเป็น stride 2เนาะแล้วก็ให้ G Break 8มานะฮะ เมื่ออยู่นี้โจมตี van blast 1ค้นหาการ์ดไม่เกิน 5 ใบจากกอง call ลงช่อง rear unit นั้นบวก 4,000 แล้วก็ตัวมันบวก1คิก็เอามาปูบอร์ดฟรี ฟรีไหม ไม่ฟรีหรอก ให้ G guard เป็นป่าน้อยมารอนเนาะเมื่อเข้าช่อง G ถ้า Vanguard เป็นอันเฟดหรือบัตเตอร์ soul blast 1ค้นหาการ์ดเกรด1หรือสูงกว่าไม่เกิน 1 ใบจากกอง call เอามาช่องการ์ดแล้วก็ shield บวกอีก 5,000 ก็มารอนเงินนี้เอามาการ์ดหาพวกเกรด1 V อะไรพวกนี้ก็ได้มันจะกลายเป็นตัวการ์ด15,000 2ตัวจะเป็นการ์ด30,000ได้นั่นเอง แล้วก็ให้อีโซเมื่อเข้าช่อง guardian ถ้า Vanguard เป็นอันเฟดหรือบัสเตอร์ counter blast 1ต่อจำนวน rear guard ของเราทุกๆ 1 ใบ บวก 5,000 นะครับ ก็กัดหนาได้อยู่เสีย 1 blast แล้วก็ให้ G ไง G เนาะซึ่งจริงๆมันข้อเสียของรอยัลคือมันไม่มีตัว G guard ที่เก่งขนาดนั้นเนาะก็คือมีแค่เนี้ยของรอยัลนี่คือดีสุดแล้วนะ ดีดู G guard สามัญสิ อันนี้เป็น G หงาย G เนาะเมื่อ G เบรก1เมื่อเข้าช่อง G Guardian หงาย G Guardian นะครับไอ้หงาย Guardian เมื่อเข้าช่อง Guardian หงาย G Guardian 1ใบเนาะ แล้วก็ตัวบวกหมื่นจบๆ ง่ายๆนะฮะ อ่ะ main deck ให้ Majesty Lord Buster V นะครับโคตรเก่งเก่งที่สุดแล้วนะคำนวณเท่าที่ลองเล่นมานะก็มาเจสธรรมดามาเจส V มาเจส D นะมาเจส V เก่งสุดเนาะ13,000 มี force Continue van rear ถ้าใน soul เรามีบัสเตอร์เบดและบัสเตอร์ดาร์กอยู่บวก1คิแล้วก็บวกพลัง 5,000 ถ้าอยู่ช่อง van ยืน18,000บัตเบไอมาเจสดียืนเท่าไหร่ยืน15,000ไอ้นี่ยืน18,000ฮัลโหล แล้วก็ auto vanguard เมื่อมันโจมตี blast หนึ่งเอาไอ้ให้ blast หนึ่งเมื่อมันโจมตี เอา rear guard สองใบยัด soul ได้ Imaginary Gift Force สองอันนั่นเองนะฮะ ก็ โคตรเก่งเลย อ๋อถ้าอยู่ช่อง van บวก5,000บวก drive โอเค เก่งจนไม่รู้จะเก่งยังไงเนาะ ให้เป็นอันเฟดเออร์ลี่มาคู่หนึ่งนะฮะ ก็13,000มี force auto vanguard เมื่อลงสนาม blast หนึ่งโค้ด call บัตเตอร์เวทจาก มือหรือ soul ไม่เกินหนึ่งใบลงช่อง rear แล้วก็บัตเตอร์เบดบวกหมื่นไอเนี่ยมันเขาคิดว่าน่าจะเอามาเล่นกับอันเฟดโฮลี่เซเวอร์เพราะว่าทำให้ บัตเตอร์เบดที่โดดลงมาจาก skill ของไอเนี่ย มันจะกลายเป็น23,000แล้วก็เช็ค twin drive ได้นั่นเอง แล้วก็เซอร์ไพรส์นะ อันนี้ต้องได้เห็น ในนี่แหละก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับ กับ Blaster Blade Exceed เนาะ11,000เป็นตัวฐาน stride เนาะ auto van ไม่ถูก stride ทับ ด้วยการที่ติดคำว่า Saver counter blast หนึ่งเลือก rear guard เอ้ย <coughs> counter blast หนึ่ง ค้นหาการ์ดบัตเตอร์เบดไม่เกินหนึ่งใบเอาขึ้นมือนะฮะ <coughs> แล้วก็เมื่อเข้าช่อง van หรือช่อง rear blast หนึ่ง retire เกรดหนึ่งหรือสูงกว่า ก็เอามาคู่กันก็ได้เนี่ย ลงไปในนี่แล้วก็ blast หนึ่งลากนี่จากมือลงมาก็ได้บวกหมื่นแล้วก็ Holy Saver Stride เป็นท่านี้ก็บวกไปอีก5,000เอ้ยบวกอีก3,000ก็จะกลายเป็น24,000นั่นเอง ให้ Blaster Blade V มาคู่หนึ่งเนาะก็หลับตาท่อง skill ได้ Continue ในช่อง Vanguard ถ้าเรามี rear 4ใบหรือมากกว่าใน turn นี้ ตัวบวก1คิแล้วก็ auto van rear เมื่อลงสนาม blast หนึ่ง soul หนึ่งเลือก retire rear guard คู่แข่งแถวหน้า1ใบนะฮะ แล้วก็ให้ Blaster Dark ที่แก้ skill แล้วเป็น Continue แล้วนะฮะ เป็น รอยัล พาลาดิน ด้วยแต่ว่าพรีเมียมจะใส่เป็น Blaster Dark ไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าพรีเมียมก็ใส่ได้หมดอยู่ดีนะฮะ auto van rear เมื่อลงสนาม blast หนึ่งคู่แข่งเลือก rear ตัวเองหนึ่งใบ retire แล้วก็ Active Vanguard once per turn ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard อยู่ ทิ้งมือหนึ่งใบบวกหนึ่ง drive ให้เป็น ทัมเปเตอร์มาคู่หนึ่งเนาะ Continue rear guard ถ้า Vanguard เราเป็น Blaster boost ได้แล้วก็เมื่อลงสนามในช่อง van หรือช่อง rear blast 1 soul 1เอาการ์ดที่ติดบลาสเตอร์ และ ออเดอร์แสงสว่าง และความมืดบรรจบอย่างละหนึ่งใบจาก drop ขึ้นมือนะฮะ ก็ boost ได้หาของได้เนาะ ไม่ใช่หาของสิ วนของ ริวาโล ก็เมื่อลงช่อง van หรือช่อง rear จากมือ blast หนึ่ง ค้นหาการ์ดเกรด2จากกองไม่เกินหนึ่งใบ call ลงช่อง rear ที่ว่างอยู่ ถ้าไม่มี dam หงายอยู่สามารถ soul blast แทนได้เนาะ แล้วก็เมื่อมีอันเฟดก็ต้องมี ทาน่านะฮะ ก็ auto เมื่อลงช่อง rear ถ้า Vanguard เราเป็นบัตเตอร์ถ้าเราเป็น อันเฟด stand อยู่ ค้นหาการ์ดที่ติดชื่ออันเฟดจากกองไม่เกินหนึ่งใบ superior ride สภาพ stand นะฮะ แล้วก็การ์ดที่ได้ลงมาจะบวก 5,000 ด้วยก็ ทำให้สามารถปั๊มอันเฟดได้ไงเขาถึงให้อันเฟดมา เพราะว่ามันสามารถปั๊มอันเฟดรัวๆได้นั่นเอง ให้ริวมาคู่หนึ่งนะฮะสำหรับคนที่อยากได้ริวก็ รีมาแล้วนะ 9,000 shield 5 auto rear guard เมื่ออยู่นี้ถูก boost ด้วยบัตเตอร์เฟนบาเกาหรือฟอลเลพาราดินโฟเกาเนาะตัวบวก 3,000 แล้วก็เมื่อจบการต่อสู้ ที่โจมตี van blast หนึ่งเอามันยัด soul หาบัตเตอร์เบหาบัตเตอร์เกรด2จากกองไม่เกิน 1 ใบ call ลงช่อง rear ในสภาพ stand เนาะแล้วก็ตัวนั้นบวก 3,000 ด้วย อันนี้ออเดอร์นะครับ ถ้า van เราเป็นบัตเตอร์เบดหาบัตเตอร์ดาร์กถ้า van เราเป็นบัตเตอร์ดาร์กถ้าสนามเรามีบัตเตอร์เบดหาบัตเตอร์ดาร์กถ้าสนามเรามีบัตเตอร์ดาร์กหาบัตเตอร์เบดถ้าสนามเรามีมาเจสจะหาบัตเตอร์เบดหรือบัตเตอร์ดาร์กก็ได้ ให้มาใบเดียว ให้ วิงกันเบฟวิงกันเบฟวีนะฮะ ก็ auto van rear เมื่ออยู่นี้โจมตีหรือ boost hit เปิด top deck 7ใบหยิบบัตเตอร์1ใบขึ้นมือโคตรเก่ง โคตรเก่ง โคตรดี โคตรง่ายนะฮะ คิดอะไรไม่ออกในภาคนี้บอก อันเลนเนาะ auto rear เมื่อลงสนาม blast หนึ่ง call การ์ดจากมือหนึ่งใบลงช่อง rear แล้วจั่วคืนหนึ่ง แล้วตัวบวก3,000มาลอน บัตรน้อยมาลอนวีนะฮะ ก็ auto rear guard once per turn เมื่อ rear guard อ๋ออันนี้มันมาลอนจีนี่ เอ๊ะว่ามาลอนวีถูกแล้ว เมื่อ rear guard ไปอื่นของเราลงช่อง rear ในแถวด้วยกันอยู่ในนี้ blast หนึ่งจั่วแล้วก็บวก3,000 deck นี้มันไม่ได้ใช้ blast เท่าไหร่ก็ใช้พวกมาลอนมาเร่งจั่วได้นะ คนขี่ม้าที่เก่งในตอนนั้นนะฮะ ก็กมอลิส auto rear เมื่อลงสนาม นำเกรด2นำอะไรนะนำการ์ดเกรด2จาก drop 1ใบกลับไว้ใต้กอง ตัวบวก10,000จนจบ turn นะ มาวนบัตเตอร์ได้ ให้เปิด5หา3มาคู่หนึ่งเนาะ ให้บัตเฟนบักกันมาคู่หนึ่งก็เป็นตัวเอาไว้เล่นกับริวกับบัสเตอร์เบดนะฮะก็เมื่อบัสเตอร์เบดลงช่อง van หรือช่อง rear หงายหนึ่ง dam แล้วก็ให้หมาหงาย dam มาคู่หนึ่งแล้วคนที่อยากได้เนี่ยก็รีมาให้แล้วเนาะก็แพ็คเก่า เมื่อเข้าช่อง rear soul blast 2หงาย dam 2ให้คียโซจีเบก1คู่หนึ่งคีทิ้งสไตคู่หนึ่งเนาะ คีเซนติเนลคู่หนึ่ง ดรอพีจีคู่หนึ่งนะฮะ แล้วก็เห็นแล้วเนาะให้ Follow Paladin for เก่าเอามาเล่นกับริวแล้วก็เอามาลุกบัตเตอร์เบลดได้นั่นเองนะก็ใส่สัก 3-4 ใบนั่นเองเนาะ ให้ stand วนมาคู่หนึ่งก็ G เบก1เมื่อลงช่อง rear จิ้ม unit 2ตัวบวกตัวละ 3,000 แล้วมันกับกองสับนะฮะ ให้ heal soul charge หงาย dam คู่หนึ่ง heal V คู่หนึ่ง แล้วก็ตัวเริ่มให้มาเป็นแค่บักกันอย่างเดียวเลยไม่ได้ให้ตัวเริ่มอื่นมาสล็อตของตัวเริ่ม G เขาใส่เป็นดาบออเดอร์มาให้เนาะ มันเลยไปกินที่ของตัวเริ่ม V นะ แล้วก็ให้พวกนี้มา โอเคก็ จริงๆสล็อตอะมันเป็นที่โล่งค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้น คุณพ่อแนะนำว่าไปใส่ของเพิ่มมาได้อย่างแน่นอนอยู่แล้วว่า ฮิวเกรด3ใส่ได้ แล้วก็บัตเตอร์เบดจะเปลี่ยนเป็นบัตเตอร์เบดดีก็ได้เพราะบัตเตอร์เบดดีไม่เสีย soul มันก็เล่นได้ง่ายขึ้น นั่นเองก็ ออเดอร์ไม่เกรดออเดอร์เกรด3เอ้ยเกรด1เกรด1ใบใหม่ของที่เป็น promo My Turn อะ ยายหัวขาวเอ้ยยายชุดขาวทั้งเกรด2แล้วก็เกรด1เอามาใส่ในนี้ได้ใส่แทนทำเปตเตอร์ได้เลยเพราะว่าก็เอามา soul blast เปิดหยิบหาบัตเตอร์เพราะ deck เนี้ย มันสามารถที่จะยืนเป็น ไอ้นี่ได้ ก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ว่ามันเอาขึ้นมือต้องทิ้งมือเนาะก็ ฉุกเฉินก็เอามาหาได้แต่ว่ามันยืนเป็นบัตเตอร์เบดบัตเตอร์ดาร์กอย่างนี้ มันก็ตีแล้วไอ้ยายตัวนี้มันก็เพิ่มพลังทีละ 5,000 ด้วยอยู่ดีแล้วก็ เกรดหนึ่งที่ไว้ตุด van ก็เอามาเพิ่ม wave ได้ทำให้ deck นี้มีท่าเล่นค่อนข้างเยอะ ในการที่จะเล่นเนาะ ก็สามารถใส่ตัวของภาคดีได้เยอะอยู่ใส่ออเดอร์ นี่ออเดอร์ใส่เซงติจูดใส่ โอเวอร์ทิกเกอร์ ใส่ตัว sup ของบัสเตอร์ทั้งเกรด2และเกรด1ใน My Turn แล้วก็ใส่ หลักๆก็จะมีอยู่แค่นี้ ที่เหลือก็จะเป็นแบบตัว ใส่เพิ่มมาอย่างพวก ในนี้ก็ใส่มารอนไว้ก็ได้แล้ววิงกันเบฟเกณฑ์หนึ่งก็จะมีอะไรมีวิงกันเบฟ4มีไอตัวในไมเทิร์น4แล้วก็อีกหนึ่งใบเป็นเวลาสั่นสักสองสามใบก็ได้สองใบ ใส่เซนติจูดใบหนึ่งเกรดสองก็จะใส่เป็นบัตเตอร์เบด4บัตเตอร์ดาร์ก4ตัวใหม่4อาจจะใส่เพิ่มเป็น ไอ เทวดาในภาคดีก็ได้มาเก็บหลุมแล้วก็เปิด3คอก็ได้ เกรด3ก็ใส่แค่มาเจที่เหลือก็หาที่ยัดเข้าไปได้ นั่นเองก็ ที่ค่อนข้างจะไม่ค่อย fix ใส่ได้ค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็ที่สำคัญคือ deck เนี้ยมันอย่างที่บอกนะว่า มันต้องเล่นกับ ตัวเนี้ยเป็นหลัก คือเล่นกับพลาสมาคัสเตอร์เป็นหลักเลย แล้วก็ รองลงมาก็จะเป็นพวก อันเฟดบ้าง แล้วก็ทวินซอสบ้างอะไรพวกนี้ ซึ่งตอนนี้แกนสลอตอะเปอร์เซ็นต์ใช้มันค่อนข้างน้อยแล้ว เพราะว่า ถ้าเรายืนเป็นมาเจสงี้ พลาสมาคัสเตอร์นี้ มันก็จะเช็ค4ได้อยู่แล้ว แล้วขอมือ3ใบด้วย แถมได้2 force ด้วย มันค่อนข้างจะคุ้มที่จะใช้ เพราะฉะนั้นไอเนี่ย มันหงายไอตัวนี้ทำให้ บัตเตอร์เบดเรา resist ใน turn แค่นั้นก็พอแล้ว ก็ติดมาแค่ใบเดียวพอ ที่เหลือก็ใส่เป็นพวกเนี้ย3ถึง4อันเฟด2อันนี้2ไอ้นี่สักใบเดียวก็ได้ แค่นี้เอง เพราะว่าหลักๆแล้วคือมันเอามาใช้พาวเวอร์คัสเตอร์อย่างเดียวก็พอใน deck นี้เนาะใน deck ถ้าบอกว่าใน deck มาเจสพรีเมียมนั่นเองนะฮะ ก็ ประมาณนี้นั่นเองนะครับ ไว้ลองจัดลองเล่นดูได้เนาะวันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะ ไว้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ